สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปผ้าไหมที่เป็นผ้าไหมที่เป็นผ้าไหมโบราณของคนสุรินทร์นะคะ คลิปนี้จะไม่เห็นหน้าแต่ว่ามีการถ่ายทำกล้องสามารถถ่ายทำให้เห็นลายชัด ก็คือผ้าไหมที่โชว์นี้เป็นผ้าไหมนะคะลายอัมพรมนี่คือลายของอัมพรมที่กล้องซูมไม่เห็นค่ะว่ามีการทอ ให้แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะกล้องสามารถถ่ายทำได้แบบนี้เลยอัจฉริยะของกล้องมือถือรุ่นใหม่นะคะ แล้วท้องผ้าคือแบบนี้เนาะนี่คือเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะ คลิปนี้ราคาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่ง สี่สิบ บาทค่ะ เป็นผ้าไหม ลาย อัมพรมเป็นราชาแห่งผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ สีจะเป็นออกแดงนะคะ ขนาดหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ ท้องผ้าจะเป็นข้างล่างนะคะ แต่ว่าซูมไม่เห็นแบบนี้ค่ะ การถ่ายทำแบบนี้อัจฉริยะที่สุดเลยกล้องของมือถือไกด์แพทนะคะ เบอร์นี้ศูนย์หนึ่งค่ะ ใครสนใจนะคะ มีสองผืนค่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก่อนที่ผ้าไหมราคาจะขึ้นนะคะ ต้องรีบซื้อนะคะ นี่ค่ะ ท้องผ้าข้างล่างจะเป็นแบบนี้ เนาะ อ่า แต่ซูมให้เห็นแบบนี้ค่ะ เบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะ ลายอัมพรมมีสองผืนนะจ๊ะ ต่อไปเบอร์ศูนย์สองค่ะ คุณผู้ชม ท่านใดสนใจนะคะ เบอร์ศูนย์สองลาย อัมพรมนะคะ ติดต่อไกด์แพทมาได้เลยนะคะ สำหรับเบอร์ ศูนย์สองนี้นะคะ เบอร์ศูนย์สองสำหรับลายอัมพรม ซึ่งข้อดีของกล้องที่เทคนิคถ่ายทำนี้จะเห็นลายแบบนี้นะคะ อ่า นี่คือลายของเขา ระยิบระยับนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะ ข้างล่างคือสีจริง แต่ข้างบนเป็นการซูมให้เห็น ท้องผ้าของลายอัมพรมเบอร์ที่สองค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันดับแรกจดเบอร์โทรไกด์แพทก่อนนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ค่ะ ต่อไปเบอร์ที่สามนะจ๊ะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ ต่อไปเป็นเบอร์ที่สามสำหรับปากกามะออมนะคะ นี่ค่ะ จะซูมกล้องด้านบนจะซูมให้เห็นลายของ เส้นนะคะ จะเป็นสีม่วง แต่ท้องผ้าก็เป็นตามที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ข้างล่างจะเป็นแบบนี้นะคะ จะซูมข้างล่างนะ กล้องนี้อัจฉริยะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องเห็นหน้าไกด์แพทเนาะ ฟังเสียงดีกว่าเนาะ นี่เลยค่ะ สำหรับ ศูนย์สาม หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่ง สี่สิบ บาท ลงจากหน้ากี่ แต่ต้องการอ่านนิยายเย็บริมก็แจ้งไกด์แพทหลังไมค์ได้เก็บเงินปลายทางได้หมด ถ้าคุณผู้ชมอยากได้อะไร เราตามใจคุณผู้ชมจ้า นี่เลยนะคะ สำหรับปากกามออมผืนที่สามค่ะ หมายว่าเป็นลายอันเป็นลายโบราณที่ คนสุรินทร์นิยมใช้นะคะ ก็คือเป็นเบอร์สามนะคะ อ่า ต่อไป อ่ะ ต่อไปค่ะ ประกา ผกามะออม เบอร์ที่สี่นะคะ หมายว่าผืนที่สี่ค่ะ ให้ชมนะคะ การทอใกล้ๆ แต่ท้องผ้าจะเป็นสีออกม่วงนะคะ ผืนนี้แตกต่างจากผืนสามอย่างไร เดี๋ยวให้ชมนะคะ นี่ท้องผ้าข้างล่างนะ แบบนี้เลยค่ะ ดูกล้องดูข้างล่างนะคะ ด้านบนนี้ซูมไปมันจะขยายใหญ่นะ แบบนี้ ดูนะ นี่ขยายใหญ่เลยนะ การทอนะ นี่แพทขึ้นมาอย่างนี้เลย อ่า ดูกันนะ โอ้โห กล้องนี้สุดยอดเลย ถ่ายทำให้เห็นแม้กระทั่งการทอละเอียดขนาดนี้เลยค่ะ นี่ซูมแบบใกล้ๆนะ กล้องบนนะ แต่ข้างล่างคือแบบนี้ค่ะ ที่คุณผู้ชมจะมองเห็นคือแค่นี้ ข้างบนเขาขยายให้ค่ะ มือถือเขาขยายให้ค่ะ ว่าทอละเอียดขนาดไหน สำหรับเบอร์ศูนย์สี่ ลายปากกามาออมนะคะ ให้ชมนะคะ ถ้าจะซูมดูดูข้างล่างนะคะ คุณผู้ชม นี่เลยค่ะ อัจฉริยะมากเลยกล้อง อืม นี่เลยนะคะ ศูนย์สี่ นะคะ ศูนย์สี่ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อไป ศูนย์ห้า นะคะ จะเป็นลาย เอ่อ อะไรนะ สาคูนะคะ ซึ่งกล้องบนจะซูมให้เห็นการทออย่างละเอียด เป็นการทอนะคะ ไม่ใช่เครื่องนะคะ ทอมือนะ แล้วข้างล่างแพทย์จะให้ดูอย่างนี้นะ แมว นี่ค่ะ อ่า เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไร เบอร์ห้าใช่ไหม เบอร์ห้าเนาะ เบอร์ห้า แพทย์นับก่อนเนาะ สี่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า นี่เป็นเบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้าของลาย สาคูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ นี่ขยายเห็นของการทอนะคะ แบบนี้เลย นี่เห็นไหม แหม สวยไหมต่อไป ต่อไปเบอร์หกค่ะ เป็นปากกามาออมเบอร์หก เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ลายสาคู เนี่ยสีมันจะทึบหน่อยนะคะ แล้วกล้องบนเขาจะขยายนะ กล้องบนก็จะขยายให้เห็นนะ นี่แพททดสอบดูว่าทำแบบนี้คุณผู้ชมชอบไหม ให้เห็นลายชัดๆสำหรับการทำแบบใหม่ อ่า ไม่มีใครทันสมัยเท่าไกด์แพทนะ นี่นะคะ เบอร์สุดท้าย เอ้ย เบอร์ที่หกค่ะ ยังไม่สุดท้ายค่ะ นี่นะคะ เบอร์ที่หกนะ ท่านใดสนใจ นะคะ ท่านใดสนใจ เบอร์ที่หกค่ะ เบอร์ที่หกนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ให้เห็นลายการทอนะ แต่สีจริงแบบนี้นะคะคุณผู้ชม จริงๆสีจริงสวยเป็นท้องผ้าเป็นม่วงค่ะ แต่กล้องจับแสงมันเยอะนะคะ ต่อไปผืนสุดท้ายค่ะ ต่อไปผืนสุดท้ายผืนที่เจ็ดค่ะ เป็นผ้าไหม อ่า อะไรนะ ลายสมอ ซึ่งทอแบบฟันหวีอ่ะ สวยดีค่ะ ผืนนี้มีสองผืนถูกเอฟไปแล้วผืนหนึ่งนะคะ ท่านใดพลาดนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย นี่เบาๆนะคะ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือและมือหนึ่งนะคะ มีเจยที่สวยงามแบบนี้นะ นี่สวยมาก ถ้าคุณผู้ชมไม่เอาไกด์แพทจะเอานะเนี่ย แต่ว่าเห็นคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดก็ให้โอกาสคุณผู้ชม เพราะว่าไกด์แพทซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าปกติเขาไม่ค่อยทำแบบนี้ค่ะ เขาจะทอแบบลายสมอเลยค่ะ เห็นไหม สวยมากนะคะ พันห้าร้อย รีบเอฟมาเลยนะคะ ติดต่อไกด์แพทมาได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นผ้าไหมลายตะขอค่ะ อีกราคาหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมโทรมานะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า บอกว่าเบอร์ไหนลายไหนก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ